ครับ รอดู
ติดกำ ติดกำชื่อมวยโค้งครับขออนุญาตแสดงโค้งครับผม
ได้ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
เอาต่อไม้ไหม เอาขาไม้ไหม
ไม่เป็นไรครับ
เอาละครับเข้าสู่การแข่งขันเรือยาวประเพณี2515ประจำปีนี้มีระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินตอนนี้กำลังจะออกตัวแล้วกรรมการใส่ลูกปืนเข้าไปแล้วตอนนี้ยิงปังอ้าวไปแล้วตอนนี้สีแดงไปแล้วครับตอนนี้จ้วงกันน้ำมันเลยนะเปี้ยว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 คืนนี่ก็ทบตองนะป้าสีน้ำเงินก็จะย่อยเหมือนกันดาวลูกมาแรงตอนนี้มือพายพายกันใหญ่เลยหัวเรือเท่ากันเป๊ะเหมือนเอามาทำมันว่าอยู่ไม่เอาจริงๆว่าใครเป็นใครตอนนี้รอดผ่านสะพานไปแล้วก็โค้งเข้าสู่100 เมตรสุดท้ายผ่านปีหนึ่งขอเสียงปีหนึ่งเลยแล้ว ผ่านไปเรื่อยๆประชาชนปีสองขอเสียงปีสองเลยแล้ว ผ่านไปเจออาวุโสขอเสียงอาวุโสหน่อยแล้ว ตอนนี้ผ่านไป500 เมตรแล้วยังไม่ถึงเส้นชัยสักทีคนภาคก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วพายอยู่นั่นเลยนะกระเด็นเปรี้ยวเปรี้ยวไหลหน้าตอนนี้โอ้โหยังดูไม่ออกเลยเหมือนสีแดงยังนำอยู่นิดนึงจะใจไม่ใช่จะเข้ามาเข้าจะเข้ามาเข้าจะเข้ามาตอนนี้แล้วนะเข้ามาแล้วครับผม
ติดกำ
ตบมือนะครับ